ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาพูดเรื่อง ERAS Protocol ค่ะ จัดทำโดย Extern นภัสวรรณแล้วก็ Extern ภัสกรค่ะ ERAS คืออะไรนะคะ ERAS หรือว่า Enhanced Recovery After Surgery นะคะ คือ Multimodal Pathway ในการพยายามที่จะลด Surgical Stress แล้วก็ Improve Recovery หลังการผ่าตัดค่ะ โดย process เหล่านี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้น preoperative intraoperative หรือว่า postoperative ก็ได้ค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะคะ ERAS ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ค่ะ ว่ามีประโยชน์จริงๆ หรือไม่นะคะ ในวันนี้นะคะก็เลยจะมาพูดถึง supportive แล้วก็ disapproving evidence ค่ะ ใน paper แรกนะคะ เป็นการใช้ ERAS ใน laparoscopic colorectal cancer surgery เป็นแบบ meta analysis นะคะ โดยใน paper นี้เนี่ยกล่าวว่า ERAS เนี่ยสามารถ shorter hospital length stay ได้ค่ะ แล้วก็ยังสามารถลด post op time ที่จะเกิด first flatus defecation oral liquid หรือว่า solid diet ค่ะ ใน paper ถัดมานะคะ ก็ยังกล่าวสนับสนุนค่ะว่า ERAS เนี่ยสามารถ shorter hospital length stay ได้ แล้วก็ยังกล่าวอีกด้วยว่าสามารถ decrease post op complication
ต่อมาก็จะพูดเกี่ยวกับ paper ที่ไม่แนะนำให้ใช้ ERAS นะครับ paper แรกก็จะเป็นเรื่อง ERAS Protocol Time to Change Practice จัดทำที่ University of British Columbia นะครับ ก็ paper นี้นะครับก็บอกว่า ERAS เนี่ยนำสามารถนำมาใช้จริงได้ยาก เนื่องจากศัลยแพทย์หลายคนเนี่ยไม่รู้จัก แล้วก็ไม่มีทรัพยากรเพียงพอที่จะดำเนินการตาม ERAS Protocol ครับ ซึ่งควรจะมีหลากหลายวิชาชีพมาทำงานร่วมกันครับ ซึ่งทุกคนในทีมเนี่ยควรจะรู้จัก ERAS เป็นอย่างดีถึงจะดำเนินงานได้ดีครับ ก็ยังขาดในจุดนี้ครับ Paper ที่ สอง นะครับ จะพูดเกี่ยวกับอุปสรรคในการนำ ERAS มาใช้ครับ หนึ่ง ก็คือ shortage of medical resource นะครับ ก็คือเนื่องจาก ERAS เนี่ยต้องการใช้บุคลากรจำนวนคนจำนวนมากครับ แล้วก็การใช้ ERAS เนี่ยทำให้เคสมีอัตราเคส turnover เนี่ยเร็วมากขึ้นครับ ทำให้บุคลากรเนี่ยต้องทำงานหนักมากขึ้น ทั้งๆที่รายได้เนี่ยก็เท่าเดิมครับผม จึงทำให้ขาดปัจจัยส่งเสริมตรงนี้ไปครับ สอง ก็คือโรงพยาบาลที่มีขนาดเล็ก หรือว่าโรงพยาบาลที่ไม่ใช่ tertiary care เนี่ยขาด policy support ครับ ไม่มีการจัดอบรมบุคลากรทางการแพทย์ให้สามารถนำ ERAS มาใช้ได้ครับ สาม ก็จะเป็นเรื่อง outdated concept ครับ มีแพทย์หลายคนที่ไม่กล้าเปลี่ยนมาใช้ ERAS จากความรู้เดิมที่ตนเองมีในการดูแลคนไข้อะครับ เนื่องจากขาดความคุ้นเคย แล้วก็ไม่กล้าที่จะนำ ERAS มาใช้ เนื่องจากเป็นสูตรหลักสูตรใหม่ๆอะครับ สี่ ก็คือเรื่อง poor cooperation ครับผม แล้วก็เรื่อง low compliance ครับ เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่สูงครับในการนำ ERAS มาใช้
ต่อมาเรามาดู ERAS ใน Ramathibodi กันบ้างนะคะ โดยใน Ramathibodi เนี่ย ERAS เนี่ยค่ะ ก็จะมีกระบวนการหลาย ๆ อย่างที่เพื่อน ๆ อาจจะไม่รู้ว่าแบบเป็นการทำ ERAS แล้วนะคะ เช่นใน pre-operative เนี่ย การตรวจร่างกายคนไข้ การ counseling education แล้วก็เตรียมเรื่อง anemia แล้วก็ nutrition เนี่ย ก็ถือเป็น ERAS ค่ะ ในส่วน intraoperative กับ postoperative หลัก ๆ เลยที่เห็นได้ชัดเนี่ย เรารวมถึงเราอาจจะมีอาจเคยมีส่วนร่วมในการ practice นะคะ คือการใช้ multimodal analgesia แล้วก็การดูแลเรื่อง nausea vomiting ค่ะ เรื่องถัดมานะคะ จะเป็นการพูดถึงการ bowel preparation ค่ะ การ prep bowel นะคะ ในที่นี้เนี่ยหมายถึงการใช้ osmotic laxative หรือว่าจะใช้สองอย่างนี้ combine ร่วมกันก็ได้นะคะ จุดประสงค์ก็คือเพื่อลด bacterial load ที่จะทำให้เกิดการ infection ต่อไปนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยปัจจุบันพบว่า mechanical bowel preparation เนี่ยไม่ได้ลด incidence ของ complication ค่ะ โดยตัว mechanical bowel เองเนี่ยก็อาจทำให้เกิดผลเสียได้ด้วยซ้ำนะคะ เช่น เป็นกระบวนการที่กินเวลานะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยรู้สึกไม่สบายตัวได้ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนะคะ ก็เกิด paper ใหม่ขึ้นนะคะ โดยการพบว่าการใช้ mechanical bowel preparation combine กับ oral antibiotic นะคะ สามารถลดการเกิด complication ได้ แล้วก็ได้ผลดีนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ evidence นี้ก็ยังไม่ solid มาก ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ค่ะ รวมถึงเราก็ยังไม่มี guideline ของ antibiotic ที่ชัดเจน แล้วก็คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ต่อมานะคะจะมาพูดถึง เอ็น พี โอ time แล้วก็การกินน้ำหวานก่อนการผ่าตัดนะคะ ค่ะ เรามักจะเห็นการ เอ็น พี โอ ที่พบกันบ่อยๆเนี่ยคือ เอ็น พี โอ after midnight ค่ะ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยอาหารบางชนิดอาจไม่ต้องงดนานขนาดนั้นได้ค่ะ โดย paper นี้นะคะจะเป็น practice guideline จาก American Society of Anesthesiologists นะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ก็เป็นล่าสุดแล้วนะคะ พูดถึงว่าใน preoperative fasting เนี่ยก็จะสามารถลดการเกิดเอ่อ aspiration ได้ค่ะ ใน guideline นี้เนี่ยตามตารางด้านขวานะคะ ก็คือระบุว่าอาหารหนักอย่างเช่น fried food fatty food เนี่ยแนะนำให้ เอ็น พี โอ แปด ชั่วโมง หรือว่าเอ่อมากกว่า แปด ชั่วโมงก่อนหน้านั้นนะคะ ถ้าเป็น light meal เนี่ยก็เป็นที่ หก ชั่วโมงค่ะ ส่วน clear liquid เนี่ยก็เป็นที่ สอง ชั่วโมงค่ะ ใน clear liquid diet เองในที่นี้จะพูดถึง carbohydrate drinks นะคะ ใน paper นี้นะคะ กล่าวไว้ว่าเราสามารถกิน carbohydrate drinks ก่อนการผ่าตัดได้ในระยะเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ เนื่องจากว่าการกิน carbohydrate drink เนี่ยไม่ได้มีผลกับ pH หรือว่า gastric volume เลย แล้วก็ไม่ได้เพิ่ม risk aspiration ด้วยนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยคือมีประโยชน์ด้วย คือช่วยให้คนไข้มี hospital stay ที่น้อยลง แล้วก็ทำให้เอ่อมี bowel function ที่กลับมาทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยลดอัตราการ loss ของ muscle mass ด้วยค่ะ
ต่อไปก็จะพูดถึง pain control ใน ERAS protocol นะครับ ก็ pain control เนี่ยเป็น part หนึ่งของ ERAS นะครับ มีจุดประสงค์เพื่อลดการใช้ opioid ใน ERAS นะครับ เพื่อลด side effect ต่างๆของ opioid ครับ เช่น delay recovery of bowel function ครับ หรือว่าเป็นเรื่องของการกดการหายใจครับ เรื่อง side effect ที่ทำให้เกิดอาการ nausea vomiting ครับ ปัจจุบันเนี่ยจึงมีการใช้ multimodal anesthesia ครับ เพื่อ control pain โดยใช้หลากหลาย modality ครับ เพื่อสามารถทำให้ลด pain เนี่ยได้มีประสิทธิภาพเทียบเทียบเท่ากับการใช้ opioid ครับ โดยอาศัยทั้งหลักการที่ใช้ยาแล้วก็ไม่ใช้ยาครับ โดยปัจจุบันเนี่ยมีงานวิจัยหลากหลายมากที่พยายามหา modality ในการลด pain ให้ได้เทียบเท่ากับ opioid แต่ยังไม่มีงานวิจัยไหนที่พบวิธีที่เร็วที่สุดครับ จึงเป็นที่ประเด็นที่น่านำมาพัฒนาต่อในอนาคต หรือว่านำมาศึกษาต่อครับผม ต่อไปก็จะพูดถึงเรื่องโควิด สิบเก้า แล้วก็วัคซีนของโควิด สิบเก้า ที่ effects กับ ERAS นะครับ ก็ paper แรกเนี่ย บอกว่าการมีโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้ความต้องการของคนไข้ที่จะต้องอยู่โรงพยาบาลนะครับ ต้องการให้อยู่เป็นระยะเวลาสั้นที่สุดครับ ซึ่งจุดประสงค์ก็คือเหมือนกับ ERAS ครับ คือการที่ต้องการให้มี hospital stay เนี่ยสั้นที่สุด จึงทำให้โควิด สิบเก้า กับวัตถุประสงค์ของ ERAS เนี่ยไปด้วยกันได้ครับ ซึ่งสามารถช่วย solve clinical แล้วก็ solve operational แล้วก็ financial challenge ได้ครับ ต่อมา paper นี้จะพูดเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า vaccination กับ ERAS นะครับ ซึ่งพบว่าโควิด สิบเก้า vaccination เนี่ยมีความสำคัญกับ ERAS ได้ เนื่องจากพบว่าการมีโควิด สิบเก้า infection ในช่วงของการผ่าตัดอะครับจะเพิ่ม morbidity มากขึ้นครับ ซึ่งการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยสามารถช่วยลดอัตราเสียชีวิตหลังผ่าตัดได้ครับ โดยสามารถลดได้ถึง สิบ ในพันคนครับผม ซึ่งใน paper เนี่ยก็แนะนำว่าควรจะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในรายที่มี mortality risk สูงครับ เช่นในคนแก่ที่อายุมากกว่า เจ็ดสิบ หรือว่าคนที่มี risk อื่นๆร่วมครับคำถามสุดท้ายครับก็จะพูดถึง roles ของ probiotic ใน surgery นะครับ ก็งานวิจัยนี้นะครับ ก็คือเรื่อง probiotic treatment ก็ post operation complication ใน colorectal cancer ครับ เป็นแบบ systematic review ครับ ก็พบว่าการ probiotic เนี่ยคือการใช้แบคทีเรียที่ดี เช่น lactobacillus ในการลด complication ในการผ่าตัดครับ ซึ่งพบว่าสามารถช่วยลด post operative sepsis ได้จริงครับ นอกจากนี้ยังช่วยลด hospital stay ได้ครับ แล้วก็ลด infective ได้ครับ โดยในเฉพาะ paper นี้ก็จะกล่าวถึงใน colorectal cancer ครับ ที่สามารถช่วยลดได้จริงครับ ก็